ไข่ที่เราใช้ที่ตัดนะคะ มันจะเป็นเต๋าเล็กๆ สวยงามแบบนี้นะคะ เราจะตัดให้ดูนะคะ ค่ะก็สำหรับใครที่ไม่มีที่ตัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้มีดนะคะ ตัดได้หรือไม่ก็ส้อมก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดความแตกต่างก็จะอยู่แค่ที่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นเต๋าสวยงามกว่าเล็กน้อยเท่านั้นแหละค่ะ ไม่งั้นก็เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จาจะพามาทำครัวซองไข่อีกแล้วนะคะ ชอบทานมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้จาจะมีอีกหน้าหนึ่งด้วยนะคะ เป็นหน้าแฮมชีส เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ครัวซองค่ะ ชีสค่ะ แล้วก็แฮมค่ะ เกลือและน้ำตาลค่ะ มายองเนสค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้ทำให้ดูด้วย แล้วก็วันนี้เราใช้ไข่4ฟองนะคะ จะใส่มายองเนสนะคะ น่าจะใส่สักครึ่งหนึ่งวันนี้ น้ำตาลค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ เราจะคลุกให้เขาเข้ากันนะคะ เบาๆค่ะ ขอชิมนิดนึง ขอใส่เกลือสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แฮมแบบเค็มนะคะ คิดว่าพอแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมครัวซองกันค่ะ นี่นะคะ การผ่าครัวซองนะคะ เราจะไม่ผ่าด้านที่เขามีโค้งมาตรงนี้นะคะ แต่เราจะผ่าตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะ ด้านนี้นะคะ ใช้มีดที่มีฟันผ่านะคะ มีดหั่นขนมปังพวกนี้จะช่วยให้ผ่าง่ายนะคะ แล้วก็ครัวซองไม่แตกนะ แล้วก็ระวังอย่าให้เขาทะลุไปด้านหลังนะคะ เราจะไม่สวยนะ นี่ค่ะ ค่ะเราก็จะทำไส้ครัวซองไข่ใส่ชีสก่อนนะคะ เพราะว่าเราได้ติดตามโซเชียลมีเดียนะคะของร้านคาเฟ่ที่เราทำ ครัวซองไข่ตามครั้งที่แล้วนะคะ แล้วเขามีหน้าใหม่นะคะ แบบนี้ใส่ชีสด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อยู่บ้านแต่เหมือนได้ไปคาเฟ่อยู่เป็นประจำเลยนะคะทำเมนูใหม่ๆตามเขาด้วย เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ค่ะชีสเราเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ อันนี้รสธรรมชาตินะคะ ค่อนข้างกลางๆ ไม่รบกวนรสชาติอื่นนะคะ เมื่อกี้เขามีชีส2แผ่นดูเป็นแพรมๆนะคะ เราก็เลยจะตัด แบบนี้นะคะอ๋อแล้วก็ จะไม่มีต้นหอมใช่ไหมคะในตอนแรกก็เลยเดินไปที่ระเบียงค่ะ มีต้นหอมเหลืออยู่2ต้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้ก็เลยตัดมาค่ะ เอาไว้แต่งหน้า เราจะทำหน้าชีส ไข่สองอันนะคะ คิดว่าวางให้เขา แลบๆออกมาอย่างนี้น่าจะสวยเนาะ แต่จะใช้กรรไกรตัดหอมง่ายๆเลยนะคะวันนี้ นี่ น่ากินไหมคะ ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าแฮมชีสนะคะ ไม่ใช่เรียกหน้าสิ เรียกไส้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวอีกคาเฟ่หนึ่งกันนะคะ เป็นคาเฟ่ที่เราทานเป็นประจำเหมือนกัน เมื่อนานมาแล้วนะคะ แต่หารูปของเขาไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้รูปใน Google แทน ก็ เราก็จะใช้แฮมนะคะ แล้วก็ใช้ชีสนะคะ เราใช้แฮมแบบต้มนะคะ เขาจะมีหลายแบบแบบรมควันก็มีนะคะ แต่ที่ร้านเขาใช้แบบต้ม เราก็จะใช้แบบต้มนะคะ เราจะใช้1ชิ้นต่อ1แผ่นนะคะ เดี๋ยวหยิบมาวางไว้ แล้วก็ชีสค่ะ เหมือนเดิม ง่ายๆเลยค่ะนี้ เฮ้ เราควรจะตัด ชีสสักหน่อยดีกว่า คิดว่าจะใส่สองแฮมสองแผ่นดีกว่าค่ะ ดูน้อยๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันที่สองของเรานะคะ น่ากินไหมคะ?